สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวนี้ค่ำคืนวันอังคารเนี่ยฟุตบอลก็ยังจะน้อยอยู่เหมือนเดิมเพราะเป็นช่วงสัปดาห์ของทีมชาตินะฮะแต่ก็ยังหามาได้ครับจน3คู่นะฮะจาก2ลีกครับโดยคู่แรกเราไปที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์กันก่อนในเวลา 5 ทุ่ม 45นะครับเราจะไปดูเดนบอสครับทีมอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับทางอัลเมียซิตี้ทีมรองจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางอัลเมียเอาชนะ1ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเดนบอชเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับล่าสุดแพ้ทางเทลสตาร์มาเละเลยนะครับ6ประตูต่อ1ส่วนทางอัลเมียเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดเอาชนะเฮลมอนสปอร์ตมา2ประตูต่อ0ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเดนบอชเนี่ยคู่หน้าจะมีทางจีสฮอนแคมป์กับทางอิบราฮิมาซูมาโอโลนะครับส่วนทางอัลเมียเนี่ยจะมีคู่หน้าเป็นทางไรอันคูไวกับทางเดวิคิโอเบ็กซันนะครับก็ต้องบอกว่าเดนบอสเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยเละเทะเลยนะครับและน่าจะดูยังเมาหมัดไม่เลิกนะต้องมาเจอกับทางอาร์เมียที่มาตรฐานสูงกว่าอยู่แล้วแล้วก็ฟอร์มค่อนข้างจะแรงนะฮะชนะมา 4 เกมติดๆและไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดๆแล้วเพราะฉะนั้นมองมุมไหนแล้วคู่นี้ทีมเยือนก็ดีกว่าครับให้มองที่อาร์เมียซิตี้ครับผมมองว่าจะบุกมาชนะเดนบอสได้ไม่ยาก2ประตูต่อ0ครับคู่ที่2เรามาที่สกอตติชลีกครับนะครับในเวลาตี 1:45 เราจะไปดูกรีนออกนอร์ตันครับจะเปิดบ้านเจอกับทางกรีนออฟเซาท์นะครับมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพในสกอตแลนด์ทั้งคู่นะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางกรีนออกเอาชนะ4ประตูต่อ0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ กรีนออกเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับล่าสุดเสมอทางอาร์บอส FC มา1ประตูต่อ1ส่วนทาง Queen of South เนี่ยเสมอ2แพ้3ครับไม่ชนะใครเลยนะครับล่าสุดแพ้ Airdrieonians FC มา1ประตูต่อ0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับวันนี้กรีนอกนะครับข้างหน้าเกมรุกจะพึ่งพาที่ทางแกรี่โอลิเวอร์กับทางเจมส์วอลเลสนะครับส่วนทาง Queen of South เนี่ยจะมีทางโทมัสกอสกับทางสตีเฟนดับบี้ครับเพิ่งต้องบอกว่ากรีนอกเนี่ยดูดีกว่านิดๆถ้านับจากเกมล่าสุดแม้ว่าพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงทาง Queen of South พอสมควรอย่างที่บอกครับมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพในสกอตแลนด์ทั้งคู่แต่ถ้าคู่นี้เนี่ยมองไปที่การเล่นในบ้านของกรีนอกแล้วดูเกมล่าสุดแล้วนะฮะ เจอไป 4-0 ใน Queen of South เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ถือหางเจ้าบ้านไว้ดีกว่าครับคู่นี้ผมว่ากรีนอกจะเปิดบ้านเอาชนะ Queen of South ได้1ประตูต่อ0ครับคู่สุดท้ายเรากลับมาที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์อีกครั้งในเวลาตี 2นะครับเราไปดูเฮลมอนสปอร์ตทีมอันดับ 18 ครับวันนี้จะเปิดบ้านจากทางแกมบูลิวาเดนทีมอันดับ 4 นะฮะโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแกมบูเอาชนะ5ประตูต่อ1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเฮลมอนสปอร์ตเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับล่าสุดแพ้ทางอาร์เมเรซิตี้มา2ประตูต่อ0ส่วนทางแกมบูเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเอาชนะอูเทรคมา5ประตูต่อ2ครับก็ต้องบอกว่าเฮลมอนสปอร์ตเนี่ยผลงานห่วยแตกมากนะครับดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมาสู้ทางแกมบูได้ครับเพราะว่า คุณภาพเนี่ยกัมบูดีกว่าแน่นอน แล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มแรงต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเอาชนะทีมระดับเดียวกันอย่างอูเทรคมา 5-2 เนี่ยแสดงถึงความมั่นใจของพวกเขา เพราะฉะนั้นดูแล้วกัมบูแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนผมว่าไม่น่าพลาดครับ น่าจะดีพอจะบุกมานะ เอาชนะเฮลมอนสปอร์ตได้ 3-1 ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์เนี่ยเดนบอสครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางอัลเมียซิตี้ 0-2 ครับคู่ที่ 2 ที่สกอตติชลีกครับเนี่ยกรีนออกนอร์ตันจะเปิดบ้านเอาชนะควีนออฟเซาท์ได้1-0 และคู่สุดท้ายครับกลับมาที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์เฮลมอนสปอร์ตครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางแกมบูเลวาเดน 1-3 ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่ Line @rich-rich เนี่ยครับขึ้นตรงนี้นะฮะรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ตาลาเป้าไปก่อนแล้วสวัสดีครับ